สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวต้อม ชาแนลครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ทุกคนมารับชมการเคียวปาล์มต่ำแบบง่ายๆ ครับ มา สำหรับปาล์มต้นนี้จะเป็นปาล์มสีส้มครับ มา ก่อนรับชมวิดีโอนี้เพื่อนๆ ทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ ครับ ก่อนอื่น สอดเปิดทางปาล์มออกก่อนครับ สำหรับวิธีการเคียวปาล์มง่ายๆ ต้องเปิดทางออกก่อนนะครับ เพื่อนๆ แบบนี้ครับ นี่เรียบร้อยครับสำหรับการเปิดทาง ขั้นตอนที่ 2 ให้เพื่อนๆ ทุกคนหงายเคียวขึ้นแบบนี้นะครับ หงายเคียวขึ้นแบบนี้สำหรับปาล์มต่ำๆ นี่ครับหงายเคียวขึ้น แล้วก็สอดเข้าไปที่คอปาล์มนะครับเพื่อนๆ แบบนี้ แล้วก็ดึง ครับ เรียบร้อย มีอีกหนึ่งลายข้างนี้ครับ กล้องเข้าไปดูด้านนู้นมา ครับสำหรับลายนี้ ก็เคียวไม่ยากเหมือนกันครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆ เปิดทางออกก่อน หาวิธีสอดทางให้ได้นะครับ สอดทางนี้ครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับสำหรับต้นนี้สำหรับเคียวปาล์มก็ไม่ยากนะครับ ให้เพื่อนๆ ทุกคน ใช้เคียวที่มีคุณภาพนะครับ เคล็ดลับดีๆ ใช้เคียวที่มีคุณภาพสำหรับเคียวก็ให้เป็นเคียวที่ว่าคมๆสำหรับด้ามเคียวให้พอดีนะครับ อีกเคล็ดลับหนึ่งขาดไม่ได้ก็คือด้ามเคียวให้พอดีกับต้นปาล์มสำหรับบ่าวต้อมก็ใช้ประมาณนี้ครับ ยาวเกินก็ไม่ได้สั้นเกินก็ไม่ได้นะครับ ให้พอดีไปสำหรับคลิปนี้เสร็จสิ้น ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเตือนในคลิปใหม่ๆ ของบ่าวต้อมนะครับ ไปสวัสดีครับ